ปอบสิงร่าง เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ผมเรียนอยู่มัธยมต้น ช่วงหนึ่งของการปิดเทอม ครอบครัวของผมต้องเดินทางแบบเร่งด่วนไปจังหวัดกาฬสินธุ์ เพราะลุงของผมที่ไปได้เมียตั้งรกรากอยู่ที่นั่นเกิดป่วยหนัก และจากไปแบบปัจจุบันทันด่วน แกชื่อลุงโลม แกอายุไม่ได้มากมายเท่าไหร่เลยครับ 60 กว่าๆยังแข็งแรงดี ออกทำไร่ทำนาทุกวัน แบกจอบคันเสียม ปักคันไถนาคนเดียวโดยไม่ง้อแรงใคร แต่จู่ๆครอบครัวของเราก็ได้รับข่าวร้าย เพียง 3 วันหลังจากทราบข่าวว่าลุงโลมล้มป่วย แกก็จากไปแบบไม่มีวันกลับ อาการป่วยที่จู่ๆก็เกิดขึ้นของแก แม้แต่หมอก็จนปัญญาจะวินิจฉัย ทำได้เพียงรั้งตัวให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาล ไม่สามารถบอกสาเหตุอะไรได้ ที่สุดแกก็สิ้นลมอย่างสงบ ท่ามกลางความเสียใจของลูกและเมีย ซึ่งป้าสะใภ้บอกกัดพ่อของผมก่อนวางสายว่า ลุงโลมตายเพราะผีปอบกิน พ่อขับรถพาเราเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมง เมื่อถึงอำเภอบ้านเสียว ซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านลุงโลม พ่อผมปล่อยโฮทันทีที่เห็นรูปหน้าศพ ทั้งสองค่อนข้างสนิทกัน ในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 7 คน ลุงโลมคนนี้เป็นพี่ชายที่คอยช่วยเหลือพ่อผมทุกอย่างเมื่อยามมีปัญหา และพ่อผมเองก็ช่วยเหลือแกเช่นกัน หากมีการร้องขอ นั่นคือครั้งแรกที่ผมเห็นพ่อเสียน้ำตาร้องไห้ฟูมฟายราวกับเด็ก 2 ขวบ คุณงามความดีเรื่องราวหลังตั้งแต่ครั้งยังเยาว์วัยถูกขุดขึ้นมาพันธนาไม่ขาดปาก ป้าสะใภ้และแม่ต้องคอยปลอบประโลมให้พ่อผมใจเย็นลง ท่านนั่งเงียบได้เพียงครู่เดียว บ่อน้ำตาก็แตกอีกครั้ง อย่าว่าแต่พ่อผมเลย ถึงตัวผมเองก็สุดจะกั้นน้ำตาไว้ได้ เพราะแม้ลุงโลมจะเป็นคนดุในสายตาของผมและลูกหลานหลายคน แต่โดยเนื้อแท้แล้วแกเป็นคนใจดีมาก ปากก็ดุด่าลูกหลานเมื่อกระทำผิด แต่ถึงเวลาจริงๆ แกก็ยื่นมือเข้าช่วยเมื่อเกิดปัญหา ลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งของผมถูกจับยาคาบ้านในวันสงกรานต์ วันนั้นลุงโลมโกรธมากสะบัดฝ่ามือใส่หน้าลูกพี่ลูกน้องผมคนนั้นจนหน้าหัน หลังจากตำรวจพาตัวไปที่โรงพัก ก็ได้แกนี่แหละครับ ยื่นหลักทรัพย์ใช้ประกันตัวออกมาจากชั้นศาล เรื่องมันเป็นยังไงหรือพี่ ทำไมพี่โลมถึงตายแบบปัจจุบันทันด่วนแบบนี้ได้ พ่อผมเอ่ยถามป้าสะใภ้พลางสึกสะอื้น ป้าเล่าว่าวันนั้นลุงโลมจัดการงานไร่งานนาเสร็จตั้งแต่ยังไม่ทันเพล ด้วยเวลาว่างที่แกมักไม่ปล่อยให้สูญเปล่า จึงกลับบ้านมาคว้าเอาแหและตะข้องไปหาปลาในห้วยประจำหมู่บ้าน โดยการไปครั้งนั้น น้าแมวน้องเมียที่สนิทชิดเชื้อกันขอติดตามไปด้วย แกเหวี่ยงแหโคมๆลงน้ำได้ปลามาเกือบเต็มตะข้อง จนกระทั่งเวลาบ่ายคล้อยแดดร่มลมตกจึงช่วยกันกลับ จังหวะนั้น ลุงโลมเหลือบไปมองเห็นวัตถุบางอย่างลอยเท้งเต้งปิ่มน้ำอยู่ในพงหญ้าข้างตลิ่งฝั่งตรงข้าม ด้วยความสงสัย แกจึงลอยคอไปคว้าออกมาดู ก็พบว่ามันคือหม้อดินใบเก่าที่มีผ้าหนาสีแดงซีดๆปิดปากไว้ ผู้คนและขนบธรรมเนียมในแถบภาคอีสานไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามีความเชื่อถือเรื่องผีสางนางไม้ค่อนข้างเข้มข้น และเมื่อเจอกับวัตถุเช่นนี้ ใครก็ต้องดูออกแล้วครับว่าภายในบรรจุกักขังสิ่งไม่ดีไว้อย่างแน่นอน ลุงโลมไต่ตองว่าจะทำเช่นใดกับหม้อใบนี้ดี จะทิ้งไว้ก็กลัวว่าจะมีคนอื่นมาพบ หากเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมาก เพราะเขาคงไม่ไปยุ่ง แต่ถ้าคนที่พบเป็นพวกไม่รู้จักคิด เกิดเล่นพิเรนทำลายหม้อใบนั้นให้เกิดความเสียหาย ทีนี้ความวายป่วนย่อมเกิดแก่ผู้คนในหมู่บ้านอย่างไม่ต้องสงสัย คิดได้เช่นนั้น ลุงโลมจึงชวนน้าแมวไปยังป่าช้าผีดิบ ป่าช้าแบบฝังศพที่เลิกกิจการมานานโขตั้งแต่วัดมีการสร้างเมรุขึ้น แกตั้งใจจะเอาหม้อดินใบนั้นไปฝังให้ห่างหูห่างตาผู้คน ลุงโลมเป็นคนรับหน้าที่ถือหม้อเดินเข้าป่าช้าเอง เพราะรู้ดีว่าน้าแมวเป็นคนขี้กลัว แต่จนแล้วจนรอดเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงจนตะวันใกล้ลับขอบฟ้า ลุงโลมก็ยังไม่กลับออกมา ด้วยความเป็นห่วง น้าแมวจะกัดฟัน ฝืนความกลัวเดินดุ่มเข้าป่าช้าที่รกชัน ตามหาตัวพี่เขย ป่าก็เที่ยวร้องเรียกเสียงดัง แต่ก็ไร้วี่แวว กำลังจะกลับไปขอความช่วยเหลือจากที่บ้าน ก็บังเอิญเหลือบไปเห็นร่างของลุงโลมนอนคว่ำหน้าอยู่ที่เชิงตะกอนเก่า พอเข้าไปดูใกล้ๆ นอกจากอาการไม่ได้สติของลุงโลมแล้ว สิ่งที่ทำให้น้าแมวขนหัวลุกคือ หม้อดินใบนั้นที่กลิ้งโคโลอยู่ข้างๆ อีกทั้งยังมีรูโหว่ขนาดกำปั้นให้เห็นชัดเจน หม้อใบนั้นแตกเสียแล้ว น้าแมวได้แต่นั่งสับสนก้นจ้ำเบ้า ไม่รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรดี พี่เขยซึ่งเป็นคนเดียวที่พึ่งพาได้ในขณะนั้น ก็นอนหมอบราบคาบแก้วไม่ได้สติ ส่วนหม้อดินกักผีที่ไม่รู้ว่าข้างในขังอาถรรพ์ชั่วร้ายอะไรไว้ ก็มีอันเป็นรูเบลเลอร์เสียอีก กำลังหันลีหันขวางอยู่นั้น จู่ๆก็ต้องสะดุ้งเพราะลุงลมเกิดลุกพรวดขึ้นมานั่งทำตาขวางแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย อีกทั้งยังเด้งพลึงยืนนิ่งไม่พูดไม่จาเดินออกจากป่าช้าไม่ชวนสักคำ พอถึงบ้าน ลุงลงก็ไม่ยอมพูดจาใดๆกับลูกเมียอีกเช่นกัน ก้าวขึ้นบันไดได้ 2-3 ก้าวก็ถอยกูตวาดลั่น ไปเอาฟู่ลงมาให้กู กูจะนอนข้างล่าง เชื่อแบบนี้ทั้งเมียและลูกก็พากันผวาหน้าเหวอ เพราะตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมาจนถึงตอนนี้ ลูกอายุเกือบ20ลุงโลไม่เคยตะคอกใส่เลยสักครั้ง คราแรกป้าสะใภ้คิดไปว่าผัวคงเหนื่อยจากงานจึงทำให้ความหงุดหงิดเกิดขึ้น แต่พอน้าแมวที่วิ่งตามตูดต้อยๆเข้ามากระซิบบอกเรื่องที่เกิดขึ้น ป้าสะใภ้ของผมถึงกับตัวเย็นวาบ เอาปลามาให้กู กูหิว ลุงโลมร้องเสียงดังลั่นพลางชี้นิ้วมือไปยังตะข้องใส่ปลา เมื่อเห็นว่าน้าแมวยืนเก้งกัง ลุงโลมจึงตวาดใส่อีกครั้งจนทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นสะดุ้งโหยง เอามา น้าแมวกุลิกุจอยื่นตะข้องใส่ปลาให้ตัวสั่นงักงก ลุงโลมรับเอาไป เปิดฝาคว้าปลาดิบๆขึ้นมากัดกินอย่างอร่อยอร่อย พ่อสะใภ้เห็นเช่นนั้นจึงเดินเข้าไปกระชากตะข้อง และปลาสดๆออกจากมือ ลุงโลมถลึงตาใส่อย่างเกี้ยวกราด ลุกขึ้นผลักจนล้มหงาย อากับกิริยาของลุงโลมตามความเชื่อของชาวอีสานแล้ว มันคืออาการของคนที่ถูกผีปอบสิง หรือไม่ก็เป็นผีปอบเสียเอง ปลาสดน่าจะ10 ตัวที่เคยนอนพะงาบพะงาบเหงือกปลาผลับๆอยู่ในตะข้องเมื่อครู่ บัดนี้ก็จะกระจายอยู่เต็มพื้นใต้ถุนเรือน ลุงโลมนั่งยองๆกัดกินตัวนั้นตัวนี้ตะกะตะกามุมมาม ใครจะเข้าไปห้ามก็ไม่กล้า เพราะเพียงแค่เดินเข้าไปใกล้ ลุงโลมจะหันมาแยกเขี้ยวขู่ตะคอกเหมือนหมาหวงข้าว ป้าสะใภ้นี้ร้องไห้โฮเลยครับ เพราะไม่คิดว่าผีร้ายที่บ้านตัวเองหวาดกลัวและเป็นความเชื่อมาแต่โบราณ วันนี้มาเข้าผัวรักเสียแล้ว หมอธรรมอาวุโสประจำหมู่บ้านถูกตามตัวมาเป็นการด่วน และลุงโลมหรือไม่ก็ปอบที่สิงอยู่ก็เหมือนจะนกรู้ ทันทีที่ชายแก่สะพายย่ามเดินเข้าเขตรั้วบ้าน แกทิ้งดิ่งนอนหงายแผ่หลาลงกับพื้นทันที แต่ไม่ได้หมดสตินะครับ นอนหงายหลังแนบกับพื้น และระเบิดเสียงหัวเราะดังลั่น หมอธรรมที่ว่าทรงภูมิ ปราบผีทีสางมาแล้ว101 7ย่าน้ำ พอมาเจอแบบนี้ ยังมีอาการชะงัก ล้วงเอาของบางอย่างในย่ามหมายจะเอามาจัดการสิ่งชั่วร้ายที่สิงสู่ลุงโลมอยู่ขณะนี้ ล้วงปั๊บลุงโลมก็แสดงอภินิหารทันทีเหมือนกัน แกถีบขาทั้งสองข้างพาตัวเองไถลไปกับพื้นนี้ห่างจากหมอทำได้เป็นเมตรสองเมตรเหมือนงูหรือสัตว์เลื้อยคลานหนีนักล่า ไปล้อมมันไว้อย่าให้ออกไปไหน หมอทำสั่งเสียงเข้ม ก่อนที่ชายชราจะเดินไปยังข้างบ้านตัดเอาต้นข่ามาเสกเป่าคาถาตามวิธีร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ ยังไม่ทันที่จะได้ฟาดได้ตี ลุงโลมก็กรีดร้องออกมาเป็นเสียงผู้หญิง และสลบเหมือกแน่นิ่งไป หลายคนมารุมมาตุ้มจับตัวแกไว้ตามคำสั่งหมอธรรม ร่างที่อ่อนเปลี้ยเป็นมะเขือเผาของลุงโลมถูกจับมัดไว้กับเสาบ้าน รออยู่นานกว่า 2-3 ชั่วโมงก็ยังไร้วี่แววจะฟื้นคืนสติ และจู่ๆเลือดสดๆก็ไหลรินออกจากปากและจมูก คาแรกก็ย้อยออกมาเหมือนอาการคนเลือดกำเดาไหลทั่วไป แต่ครู่เดียวลุงโลมสำลักลิ่มเลือดออกมามากมายอย่างน่ากลัว การรักษาด้วยไสยศาสตร์ต้องชะงักไว้ชั่วคราว ลุงโลมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วน นอนไม่ได้สติอยู่ห้อง ICU ให้หมอดูอาการอยู่เพียง3 วันก็สิ้นใจ ฟังมาถึงตรงนี้ พ่อของผมที่เมื่อครู่ร้องไห้ฟูมฟายถึงกับเงียบกริบ อีกทั้งหลังจากเล่าจบ หมารอบบ้านดันพากันเห่าหอนกันโชกและเปลี่ยนเป็นหอนโหยหวนหน้าหวาดหวั่น พี่โลมฉันมาไหว้พี่นะทำไมพี่อายุสั้นแบบนี้ พ่อของผมจุดธูปไหว้หน้าศพพร้อมร่ำไห้อีกครั้ง จู่ๆโลงศพที่ซ่อนอยู่ในโรงเย็นด้านใน เกิดลั่นกึกเสียงดังฟังชัด พ่อผมแม้จะรักพี่ชายมากเพียงใด แต่เหตุการณ์ชวนหลอนเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาแบบนี้ก็มีถอยหลังหนีเหมือนกัน ตลอดเวลาที่เหลือจบจนกระทั่งถึงวันเผา ไม่มีเหตุการณ์อะไรให้ตื่นเต้นขนลุกอีกเลย จนกระทั่งถึงช่วงเปิดโลงให้ดูหน้าครั้งสุดท้ายนี่แหละครับ ทันทีที่ฝาโลงถูกแง้ม ย้ำว่าแค่แง้มนะครับ กลิ่นเน่าพวยพุ่งออกมาจนแม้แต่สัปเหร่อยังต้องถอย มันเป็นเรื่องน่าแปลกที่ศพซึ่งอยู่ในความเย็นจะเน่าได้แบบนี้ อีกทั้งเมื่อเช้าก่อนเคลื่อนย้ายศพออกมาจากบ้านก็ยังอยู่ในสภาพปกติดี คนที่ช่วยกันแบกโลงลงมาจากบ้านบอกว่าเมื่อเช้านี้หีบบรรจุศพของลุงโลมหนักมาก หนักไปได้100 กิโลเลยทั้งที่คนตายตัวผอมสมส่วน แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนสัก 3-4 คนนอนอัดกันอยู่ด้านใน อีกทั้งเรื่องที่ศพเน่าแบบทันท่วงที นั้นก็เป็นเรื่องที่น่าขนลุกขนชัน กลิ่นมันแรงจนสัปเหร่อต้องปิดโลง และแม้แต่ลูกเมียหรือญาติพี่น้องคนไหนก็ไม่กล้าขึ้นไปดู มันเหมือนคนตายมา 4-5 วันแล้วไม่ได้แช่ศพเลย บวมทั้งตัว ตรงท้องนี้ป่องเป็นลูกโป่งเลย สัปเหร่อบอกเพราะปาดเหงื่อที่ไหลโซมหน้า และพิธีเผาก็ผ่านพ้นไปอย่างทุลักทุเล รุ่งเช้าเมื่อเก็บกระดูก สัปเหร่อมากระซิบบอกป้าสะใภ้ว่าเมื่อวานตอนที่เปิดเตาพลิกศพ เครื่องในตับไตไส้ม้ามของลุงโลมไม่เหลือเลย และสิ่งที่ทำให้แกขนลุกทั้งที่ไม่ใช่คนกลัวผี คือ ในเปลวไฟที่เต้นเล่าเผาผลาญเนื้อหนังคนตายอยู่นั้น แกเห็นว่ามีคนนั่งค่อมศพยิ้มยิงฟันให้อยู่ มันเป็นหญิงแก่ที่แกไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน อีกทั้งตลอดคืน หมาวัดเอาแต่เห่าหอนวนเวียนอยู่รอบบริเวณเมรุเผาศพไม่ยอมไปไหน ทั้งสัปเหร่อทั้งพระเณรที่ย่องมาดูต่างก็เห็นกันเต็มตาว่า ลุงโลมผู้วายชนนั่งกอดเข่าจ้ำจุ๊บอยู่ตรงกระไดเมรุ บนคอของแกมีร่างของหญิงชราหน้าตาน่ากลัวนั่งค่อมอยู่อีกด้วย หลังจากงานศพหมอธรรมดูขันน้ำมนต์ให้ แค่ถามว่าก่อนหน้านี้ ลุงโลมได้ทำผิดครู หรือทำคลำอะไรหรือเปล่า ป้าสะใภ้ก็บอกว่าไม่มีเรื่องแบบนั้น เพราะลุงโลมเคยบอกว่า คืนครูเหล่าเลขยันต์ที่มืดเป็นปลื้ดเต็มแผ่นหลังตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันใหม่ๆเพราะป้าสะใภ้ขอไว้ จนน้าแมวเล่าเรื่องหม้อดินให้ฟังนั่นแหละครับเลยถึงบางอ้อ หมอธรรมบอกว่าน่าจะเป็นผีปอบที่หมอธรรมคนก่อนจับขังไว้ในนั้น วันที่ลุงโลมตั้งใจจะเอาหม้อดินไปฝังด้วยความหวังดี อาจมีข้อผิดพลาดตรงไหนที่ทำให้หม้อแตก ผีปอบที่มันอดอยากทรมานอยู่นานนม จึงจัดการกินร่างลุงโลมเสีย ส่วนเหตุผลว่าทำไมหม้อถึงแตกนั้น หมอทำหาคำตอบไม่ได้ แกว่าอาจจะเป็นเพราะแรงอาถรรพ์ของผีปอบผีป่าในป่าช้าก็เป็นได้ การตายของลุงโลมถือเป็นความซวยจริงๆนั่นแหละครับ หลังจากเสร็จสิ้นเรื่องงานศพและพิธีต่างๆ แล้วอยู่ที่นั่นอีก 3-4 วัน และตลอด 3-4 วันที่ว่า ผมนอนแทบไม่ได้เลยครับ เพราะหมาจะพากันหอนวนเวียนรอบบ้านทุกคืน อีกทั้งยังได้ยินเสียงลุงโลมร้องไห้โหยหวนชวนขนลุกด้วย พ่อผมบอกว่าคือก่อนกลับลุงโลมมาหา บอกว่าขอบใจที่อุตส่าห์มาช่วยงาน ต่อไปคงไม่ได้พบกันอีกแล้ว ให้พ่อผมดูแลตัวเองและลูกๆให้ดี พอพ่อถามถึงเรื่องการตาย แกก็ไม่ตอบ ก้มหน้าแล้วหายไปเลย พ่อบอกว่าท่านไม่ได้ฝันแน่ๆ พ่อยังไม่ทันได้หลับเลย นอนคิดถึงเรื่องสัพเพเหระมากมาย จนกระทั่งลุงโลมแกมาปรากฏตัวนั่นล่ะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ